ปลา ปลาลูกเป็นไงบ้าง
คุณสาเทพ คุณสาเทพคือผู้มีพระคุณของปลาค่ะ ทุกครั้งที่ปลามีปัญหา คุณสาเทพก็จะคอยช่วยเหลือปลาตลอด
ผมชื่อไตรนะครับ เป็นเพื่อนของปลา นี่ จ้องหน้าผมแบบนี้มีอะไรหรือเปล่าครับ
ไม่มีอะไรครับ ผม แค่กำลังคิดว่า จะย้ายน้องแทนไปห้อง วี ไอ พี น่าจะดีกว่านะ
ไม่เป็นไรค่ะ แทนนอนห้องธรรมดาก็พอค่ะ
ปลา คุณไม่ต้องเป็นห่วงเรื่องค่าใช้จ่ายเลยนะครับ ผมเป็น ซี อี โอ ที่นี่ใช้สิทธิ์การรักษาผมได้ อย่าเกรงใจเลยนะครับ
ผมมีธุระด่วน ขอตัวนะครับ
ปลารู้นะคะว่าคุณจะถามอะไร คุณจำเมื่อหกปีที่แล้วได้ไหมคะที่เชียงใหม่ ปลานัดเจอกับพี่กุ้ง วันนั้นคือวันที่พี่ไทยประสบอุบัติเหตุความจำเสื่อม แล้วก็หายสาบสูญไปค่ะ
ที่บอกว่าความจำเสื่อมเนี่ย คือจำอะไรไม่ได้เลยเหรอครับ
ถ้าคุณเจอกับพี่ไทยอีก อย่าบอกเขานะคะว่าปลามีความสัมพันธ์กับเขายังไง ปลากลัวเขาจะมาแย่งลูกไป
ดวงใจ ฉันมีงานให้เธอทำ
คลิกรูปซ้ายล่างเพื่อมาดูซีรีส์เรื่องนี้ต่อได้ที่ Viu และอย่าลืมกด subscribe เพื่อไม่ให้พลาดอะไรดีๆจากเรานะคะ